101
ร้อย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  ตาย
ต้นเกมไม่อยากได้เปรียบเลย จริงๆคือก่อนรับชมคลิปอะถ้าไม่กดไลค์ก็ระวังแก้มไม่ให้ดีนะเพราะว่าจะโดนหมัดนุ่มๆมาต่อยไปตรงแก้มอะแล้วแก้มมันก็จะบุ๋มไงพอหลังจากบุ๋มแล้วมันก็ต้องไปโรงพยาบาลไงถ้าไม่อยากโดนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดรับชมคลิปด้วยล่ะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะมากมายหรอกครับคิซี่ทั้งเกมแค่นั้นแหละแล้วมาดูกันว่าฝั่งตรงข้ามจะได้ลอยลงจากอากาศหรือเปล่ากดไลค์ดิโอ้
ล่างขวาแน่นอนผมดำๆเมื่อกี้อะ
ไม่ผมจะกดจนวิสุดท้ายอะเพราะว่าผมเล่นในแรงหรือโหมดธรรมดาเราจะไม่ค่อยเจออะไรเงี้ยแต่ถ้าพอเราเล่นโหมดเนี้ยเราเจอแต่อะไรดีๆครับฝากกดไลค์โปรไฟล์ผมด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์รูปโปรไฟล์ผมด้วยนะครับ
ใช่ไหมพี่ พี่กด
โอ้
โอ้
ยโอ้ยโอ้ยจะกดวิสุดท้ายแล้วไม่ได้เล่นกับเขาอ่ะ
พี่ตาย โอ้ยจบแล้ว
โอ้
ยาก
ขอโทษ
โธ่พี่น่าจะกดแต่แรก
เฮียกูหาเชือกผูกกระตายก่อนไปละ
เออจบแล้วพี่
เหี้ยโคตรเศร้าเลยเนี่ยแล้วกูต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยโอ้
แบบเราไม่ได้ไปกดเพิ่มเพื่อนเขาเลยพี่
ฝั่งตรงข้ามก็บอกว่าแบบเอ้ยคนนั้นหล่อจังเลยอยากเล่นด้วยคอเสียใจตายแล้วมั้งนะ
โอ้กีโมกีโม
ไอ้หนุ่มแต่งตัวทหารแม่งเทศสัตว์เลยลูกลุงตู่แน่นอนเลย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงโอ้
โอ้โห
เหี้ยแม่งไม่เหมือนทุกคนนะครับผมไม่อยากเล่นแล้วอะครับ
จบแล้วพี่ เจ๊งไหม
โคตรเศร้าอะที่ไม่ได้กวนตีน
เดี๋ยวผมเสียสละเองพี่ไม่กดเอง
กดไปกดไปไม่เป็นไรอย่าท้อคีซี่ทั้งทีมไอ้หนุ่ม
เอาแล้วพี่
ชนะมี skin นี้เปล่าหรอ
อ๋อท้าผิดคนว่ะเฮ้ยท้าผิดคน
เอาผิดอันหรือเปล่าผิดอันหรือเปล่าผิดอันหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
มีหรือเปล่า skin เนี้ย ละจะได้มี skin นี้หรือเปล่า
ก่อนที่พี่จะว่าใครพี่ดูปู่ก่อน
แล้วมี skin ไหนที่เหมือนกันโอ้โห skin ที่พวกมึงมีกูไม่มี
มีหรือเปล่ามี
เออพี่
เฮ้ยอันนี้
หรือเปล่า
ปู่ไม่หรือเปล่า
มีไหมอันนี้มีไหมอันนี้มีไหม
มีครับผมมี
เออเฮ้ยอันนี้มีหรือเปล่ากิจกรรมเนี่ยอ๋อ
ไม่มีครับพี่ผมไม่ได้ทำ ขอเจอตัวหนุ่ยๆตัวอร่อยอร่อยอู้อร่อยอร่อยมันกิ้งยิงเลย
เราร้อยกันวะ
โคนวอปะทะโคนวอ
ปีก โหมดนี้ได้กลายเป็นคนวอลไปโดยสมบูรณ์
ตัวเหมือนกันหมด
GM ดูไว้นะครับว่าผู้เล่นใน ROV เนี่ยเขาต้องการโหมดคนวอลแค่ไหนทั้งที่คุณสร้างโหมดนี้มาเพื่อเล่นแบบ Dark Slayer คนมันก็พันพวนมาเป็นคนวอล
โคนวอ
ดังนั้นครับผมแนะนำครับเปิดทุกอาทิตย์ครับและเกมของคุณจะมีสีสันมากขึ้นเพราะพวกผมจะไปทำคลิปจากใจจริง
ใช่เหรอ
เนี่ยคนที่อยากให้โหมดคนวอลเปิดเนี่ยตามยอดกดไลค์เลย3คนนั่นแหละกับคลิปคนดังโดนกิ้งยิงอีกแน่กู
ไปถ่าย คนดังปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่
เอาแบบมันอยากให้มันได้ลงดินนะเพื่อนอยากให้มันได้แบบรู้จักสิ่งที่เรียกว่าดินมาแก๊งผีเสื้อลงล่าง อพยพลงใต้ลงใต้เดี๋ยวพี่จะสตันก่อนเลยแบบลอย
ได้พี่ผมจะตามตามพี่
มันเข้าไปแล้วมันหนีลอยหนึ่ง
นี่ไงร้อยหนึ่ง
ลอยสอง
ร้อยสอง
โอ้โหไม่
เอ้า
ใครพลาดเมื่อกี้
ไม่ 102ครับโอ้
ใครพลาดเนี่ยเมื่อกี้
ใหม่
เอานะเอานะลอยสองลอยคู่ลอยคู่ลอยคู่โอ้โหลอยเกินลอยเกินลอยไปไหนนั่น
เอาร้อยร้อย
เออลอยไปไหนนั่น
โอ้ยตายเลย
ไอ้เหี้ยขึ้นบนฟ้าเลย
<laughs> ลอยอย่างสูงอะครับ
แล้วถ้ามันลอยขนาดนั้นเราปา skill ไปมันจะโดนป่ะทุกคน
โดนพี่โดน
ว่าแบบลอยแล้วไม่โดนแอบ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 
ยังไงพี่แอบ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 
แอบผีเสื้อ ผีเสื้อน้อยมันน่าจะเดินผ่านเส้นขวาไม่น่าจะเดินผ่านตรงนี้101
ลอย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  ตาย
ต้นเกมแม่งอยากได้เปรียบเลยเราว่าเรามีโอกาสจบดีกว่าอย่าให้มันเลทเลยเดี๋ยวมันจะกิ้งเราทีเดียวตายเหมือนที่เราทำกับมันนี่แหละ ตรงกลางไปตรงกลางดีกว่าไปเพราะนี้มีเกาะแม่งปล่อยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำเป็นแกล้งโดนยิงก่อน
เฮ้ย
ลอยหนึ่งลอยคู่ลอยคู่
เฮ้ยลอยลอยลอย
ลอยได้ตัวนึงได้ตัวนึง
ตายตายตาย
เฮ้ยอติบาว่ะ เฮ้ยมันแปลงร่างเป็นแล้วหนี
เออ
โอ้ยผมแปลงร่างไปด้วยแล้วผมใช้ ulti ไปด้วยแม่งได้เว้ยทุกคน
พี่ ลอยทุกคนเลย
แล้วกด ulti ไปด้วยแล้วก็ ulti อันนี้ไปด้วย เมื่อกี้ ตูมตูม
โอ้ลอยเอา
ตูมตายตายตายอย่างโกงเลยตัวนี้แต่ถ้าเจอมาหลอดก็ไม่ไหวเหมือนเดิมครับพี่น้อง ไอตัวนั้นมันเกินไป
ไปแล้ว
เกินหน้าเกินตาเฮ้ยตีป้อมตีป้อม
ตีบ้านพี่โอ้โหดักอยู่ตีบ้าน
ตีบ้าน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 
อืม
บิน
อืม
บิน
ตายตายโอ้
เฮ้ยใจเย็นทุกคน ตั้งสติทุกคนต้องตั้งสติไอ้ดาร์กถอยมาก่อน เพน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 
ดักอพยพ
โอ้ยมันแปลงเป็นมังกร
โอ้ดักเราตายไปแล้วหนึ่ง
เพนก่อนเพนก่อนเพนก่อนแอบแอลพุ่มแอลพุ่มแอลมาพุ่มแอลนี่มันจะกลับ
ขอห้าวิพี่อันติ
โอ้ยมันไล่เพื่อนเราว่ะ
เอออันติผมมาแล้วพี่
มันไล่เพื่อนเราว่ะสั่งสอนไม่ได้เอ็ม
ตายเลยพี่ลอยลอยลอยตาย ตายตาย
มังกรเด๋อตายทั้งล่างมังกรนั่นแหละ โอ้ยแม่งเจอกาลีปะเนี่ยถอยก่อนจ้าครับมันแรงเหมือนกันเราบาง
ตายตาย พี่ยาวิ่งพี่
เอาแล้วใครจะไป solo queue lane บนวะ
ยังไงพี่ชนะ
ชนะเวล7 วะเอาสตันปิดโอ้ลงล่างลงล่างลงล่างออกซอฟเอาไปลงล่างครับคนที่เพิ่งออกจากบ่อจ่ากับเอ็มมานี่ปล่อยให้เลนกลางกับเลนนู้นดันไปเราเดิน3ลอยไม่พักเลยในนี้มีแน่นอนชัวร์
พี่นะ อ๋อ จะรอดไหมเนี่ย ไหนพี่
โอ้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 ยอีกแล้วไอ้เวน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย
แล้ว หมดแล้วอีก
มาตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ไม่พักเลยวันมาวัน ตันหนาจะร้อง
โอ้มันหนีไปแล้ววะโอ้
โอ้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 
โอ้ยนี่แม่งอยู่ๆพุ่งมา
โอ้
โดน
เราอะโดนนะพี่ตอนเนี้ย
ใช่ไงก็บอกว่าเราอะโดน
<laughs> เฮ้ยพี่
ตัน
แปลงร่างเฮชิ
แปลงร่าง
เฮชิ เขาก็แปลงร่างว่ะพี่
ดัน ดัน
ไป
สวย แจม
เชี่ย
ตุ๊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 
เพื่อ เพื่อ เพื่อ
ว้าอย่าทุบคู่เลยเมื่อกี้ ลงมันดาร์คทะเลเหรอตุ๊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 เหินไปหา
อ๋อ แย่ เอาเขาไปนู่นแล้ว โอ้ยเขากลับมาพี่เขากลับมา
เฮ้ย
เขาพาพวกมา ไม่
ตุ๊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 
โอ้พี่เขาล่าผมอ่ะ พี่ช่วยผมด้วยดิ
มันจ่ามันอย่างเดือดเลย
ป่า
พี่นะพี่ช่วยผมด้วยน่ะด้านหลังพี่อ่ะ เออผมแมวเดี๋ยว สู้ๆพี่ผมเชื่อว่าพี่ทำได้
ก็พิมพ์ก็ไม่ไหวแล้วพวกนั้นก็โดนเราหนักเกิน
สวัสดีเพื่อน หวัดดี
พี่แปลงร่าง
เอ้า
เอาแล้วแปลงพอแปลงร่างก็คั่งแล้ว
แปลงร่าง แปลงร่าง
อ่า อ่าเออ Dark Slayer
เออ
Dark
เอ อ
I am dark
ฆ่ามัน
อ่า
แปลงร่างยังชีวิตจริงเลย
ช่วยด้วยโดนไล่
อินเนอร์มาเต็มเลย
มาบอกเอ็มมา
เฮ้ยพี่ว้าวเต็งบอกนะโอ้ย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  ช่วยด้วยเฮลมีปรี
เอลมีปรีดไป
เออเออเอออยู่
เอ้ยไปกับมังกรก็ลอยได้เลยวะเพิ่งเห็น
อุ้ย
ตายไปซะหนึ่ง
เออ
มังกรคิดว่าจะ ลอยเอ็มจัด
นี่ไงพี่ตาย
สวย ไอ้น้องรักฆ่ามัน
ลอย
มันจะยิงพรี
โอ้มันมาแล้วพี่
skill หนึ่ง
เอาลอยลอยอย่างงี้
สวย เว้
เอาดิพี่ดิดิ
ยแปลงร่างเง อะลอยคู่ตีเปี้ยง
ล อย อี
เอามัน
โอ้
วอต <laughs> โดนดักซุ่มเจิมตี เพราะพวกเรานั่นคือหน่วยสิวครับผมเอาผู้หญิง
ใจเย็นกัน พี่ กดยอมไหมพี่
หยอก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 
ผมกดยอมแล้ว
พี่มาแล้วน้องชาย
เอาแล้วไปมา
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า I am the bird
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
ผีเข้า
อ่า
ผีเข้าพี่ชนะผีเข้า
อ่ามันแรงเกินอ่ะ
พี่ชนะผีเข้าพี่ชนะ
อย่างชอบ
แปลงร่างก่อนละ จัดก่อนเลย
เฮ้ยเพื่อนยาย้อย
เฮ้ยมันผีเข้ามาแล้วพี่
เพื่อนยาย้อยกำลังทำงานเราต้องช่วยเพื่อนยาย้อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ย่า กระชากวิญญาณไปดิรู้จักไหมจักลอยได้อะเพื่อน
ร้อย
กูพร้อมจะสู้เพื่อทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้ป้อมแตกเฮ้ยเฮ้ยป้องกันเอาไว้
โอ้พี่ครับ
ฆ่ามัน
นี่เลยนี่เลย
เอ
นี่ไงนี่ไง
ลอย
อ
ลอยลอย
เออเก็บมันเก็บมัน
ฉันจะพาเธอลอย
เออ
หมด
ไปเธอแซ่บเปล่า
เซฟเซฟจริงไหม <laughs> ขอแอบพุ่มหน่อยขอแอบพุ่มหน่อยเร็วแล้วเราจะจบกันแล้ว
เราจะมาหานาย
ไหนเนี่ยไม่มีใครมาเลย ได้มาหนึ่งตัวเองเนี่ยผีเสื้อตัวเดียวไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ปากแข็งว่ะชอบจังเลยคนปากแข็ง
จะเอาให้พูดให้ได้เลย
แอบไว้นิ่ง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 ไว้คนนี้แหละกูว่าเหมาะกับพวกมึงเลย
หนู เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยไป
จ้า จ้าดราก้อนบอลแซดอย่า
โอ้แม่งดันไปแล้วดันไปแล้วปูกูดันไปแล้ว ปูช่วยชีวิตกู
โอ้ยแรงมาก
เว็บล่างเพื่อนเว็บล่างอย่าไปตายเราไม่มีคนกันแล้ว
ช้าไปนะ <laughs> จบเลยไหมครับละลายละลายไปก่อนโอ้ใครแม่งชอบพิมพ์คำอะไรอย่างงี้วะโคตรเชยอะ
โผล่แน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปู่อันเนี้ย
ชนะ 1,000,000%พิมพ์ปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
เป็นลูกไก่
ข้ารักเจ้าเจ้ารักข้าข้าแปลงร่างข้าบินไอ้คำแพะๆอย่างเงี้ย
โคตรเจอ <laughs>
รวมตัวครับ
ความฮอต
รัด
รวมตัวครับ
ตบอะไรในหัวนะ
ดูหนังจีนเยอะก็อย่างนี้แหละพี่
นี่ไง
รวมตัวครับ M M M แอบตรงนี้
จ่าดูนะ
คนอื่นไปให้ไปเลนบนให้มันเห็นนี่ว่าเราไม่ได้อยู่แอบอยู่ให้มันเห็นเยอะๆว่าคิซซี่อยู่
จ่าบอกไอ้
3-4 ตัวนะ
เขามาเอาปลาพี่
เอ็มจัดตุ้ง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 
เออ
อุ้ยจ่าโดนของจ่ากูไปแล้ว
ตุ้งตุ้ง แอบเปลี่ยนขยับขยับขยับย้าย position ดักอุ้ยอุ้ย
โอ้ยช่วยด้วยอ่ะอุ้ย
ว้าวกลับบ้านเอ็ม ที่เดิมเวลาเดิม <laughs> ตัวเดิมว่ากูเป็นฮีโร่ได้ว่ะฮีโร่
โอ้
ไม่จำเป็นต้องมีพลังพิเศษใช่ป่ะเพื่อน
ได้เวลาฮีโร่
ล้อมกดติก็ตายแล้วมึงตัวนั้น
ไม่กูส่งลูกน้องไปแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
กูส่งลูกน้องไปแล้ว
โดนดันตายอุ้ยกูแปลงร่างทัน
เอ็มมากลับมาอยู่กับพี่ไอ้น้องรัก
โอ้พี่ผมไม่ได้บินเร็วขนาดนั้น
เย่
เย่
ผมแย่ครับผมแย่เอ็ม
เดินตาม
โดน ผมแย่กับผมแย่
เออ
ตัวเดิมป่ะวะพิมพ์อีกไหมเฮ้ยกลับบ้านด้วยกันป้อยหมดเลยปล่อยเอ็มกับกูไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เออ
เฮ้ยเฮ้ยจบแล้ว
เอาเอาจบแล้ว
อยากดักพุ่มกันดีนะ
กูเศร้าอ่ะไม่ perfect แต่ไม่เป็นไรฝั่งเขาเป็นผู้หญิงนะครับเราก็จะยอมแพ้เขาละกันเมื่อกี้เกิดการปล่อยกลางกันเกินไปเรียบร้อยแตก sad ว่ะ <laughs> เดี๋ยวส่องก่อนนะผู้หญิงจริงผู้หญิงปลอมถ้าผู้หญิงจริงนี่คือจะแบบถ้าผู้หญิงจริงคือแบบเราสมชายใจเกเรกูเออละคน สมปองใจเกเรสมชายใจเกเรถ้าตีนี้ดูคลิปอยู่ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนิดนึงนะครับผมจะทำการปักหมุดน้องๆเห็นแล้วก็ช่วยกันดันด้วยใส่รูปโปรไฟล์จริงๆนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเล่นเกมให้สนุกครับอย่าซีเรียสกับผลแพ้ชนะ